อากาศครับพี่น้องครับหลบฝนครับวันนี้ฝนตก อย่างแรงเลย นะครับเห็นไหมครับ มีคนหยกยอนะครับ ฝากฝน ปวดมัดเลยครับลูก ขวดที่ลอยอยู่นะครับ รอลุ้นครับรอลุ้นครับพี่น้อง จะคู่จะพาไปชมครับ บรรยากาศครับ ท้องฟ้าครับ สลัวสลัวนะครับอากาศฝนนะครับ พายุนะครับ นี่ครับ ให้เขากับมาหาอยู่หากินนะครับพี่น้องตามลำน้ำธรรมชาตินั่นเลยครับนี่ครับ ลำน้ำกำนะครับ นี่ครับ อันนี้คนแตะกอนเพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนะครับเพิ่นเอางัวมาไว้ทงแต่ตอนนี้ย่านน้ำนะครับเพิ่นเอางัวขึ้นบ้านขึ้นท่าไปหมดครับ หญ้าโป่งเขียวกระจีแล้วครับช่วงนี้ รอลุ้นน้องกันครับพี่น้องครับจะคู่จะพาพี่น้องไปชมครับ จะหมานไหมครับพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ครับหลังจากเขาได้วานแหนะครับมองกันนะครับวานป่าไว้นะครับ ตรงนู้นนะครับ จะพาพี่น้องเขาไปรุ่นกันครับหลังจากเขาวานไว้แล้วครับไปรุ่นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิมีป่าบ่ครับสิหมานคือเขาบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องสิหมานคือเขาบ่ครับ นะครับ ขวดที่เห็นอยู่นะครับพี่น้องขวดที่เขาวานแหแล้วเขามัดขวดถิ่มไว้นะครับ พาพี่น้องเขาไปลุ้นไปชมน้ำกันครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ฝนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง เลาะวานป่านะครับ ยัง ต่ำอยู่ วัดฝ่ามูน่ะ โอ้ตักเลยตักสมวกอยู่ โอ้ โอ้รอดครับ รอดหลายครับ ต้องเลย หาฟ้าครับ งานนี้ เต็มเหีย คือเก่าครับ โอ้ มันมันครับมันมัน มันอีกแล้วมันอีกแล้ว มาหมานกระดอแถบบ้าน วันนี้เล่นแหเขียวครับเอ้ยมา เต็มแหอาญะเลย สุดๆเลยครับ อ่า นี่ครับ ผลงานของเราครับวันนี้ครับ ปลาขาวสวยครับพี่น้อง ยั่วๆงามๆเลยครับพี่น้องเอ้ย ตัวสวยๆไซส์สวยๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจบอีกแล้วครับพี่น้องคนหากินหมาน เด้อพี่น้องมาป่าสอยไปก้อยครับ ก้อยสดๆแซ่บขนาดได้พี่น้องป่าสอยนี่ครับ